สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรา วันนี้จะพาไปชมรถกระบะรุ่นใหม่ที่กำลังเป็นที่พูดถึงเยอะมากในบ้านเรา นั่นคือ Toyota Hilux Travo 2026 หรือบางข่าวเรียกว่า Hilux Travo 2025-2026 รถรุ่นนี้ Toyota ตั้งใจส่งเข้ามาปรับโฉมปรับสเปค เพื่อให้ตอบโจทย์คนไทยและตลาดเอเชียให้มากขึ้น ทั้งดีไซน์ภายในสมรรถนะเทคโนโลยีความปลอดภัยและความคุ้มค่าเดี๋ยวเราไล่ทีละจุดเลยครับว่ามีอะไรดีขึ้นบ้างแล้วเมื่อเทียบกับคู่แข่งมันจะน่าใช้แค่ไหน เริ่มกันที่รูปลักษณ์ภายนอกครับ Hilux Travo ดูจากข่าวและภาพ spy shot ที่หลุดมาโตโยต้าทำการออกแบบด้านหน้ารถใหม่หมดจนเห็นชัดว่ากระจังหน้า กริล หัวรถและกันชนหน้ามีการปรับเส้นสายให้ดูโฉบเฉี่ยวขึ้น ไฟหน้าเลดใหม่ดีไซน์เฉียบกว่าเดิมพร้อมกับ DRL ที่ออกแบบให้รับแสงและเส้นสายกับกระจังหน้าและฝากระโปรงได้อย่างกลมกลืน บางข่าวบอกว่าไฟหน้าจะบางและยาวออกชิดข้างและขอบฝากระโปรง เพื่อให้ดูทันสมัยมากขึ้นซุ้มล้อก็ได้รับการปรับใหม่มีบุ๋มๆให้ดูแข็งแรงดุดันล้ออัลลอยมีแนวโน้มว่าจะใหญ่ขึ้นโดยเฉพาะในรุ่นท็อป ซึ่งช่วยให้รถดูเต็มตัวดูพร้อมทำงานพร้อมใช้งานขณะที่ส่วนท้ายก็มีการออกแบบใหม่เช่นเดียวกัน ทั้งไฟท้ายทรงฝาท้ายกันชนท้ายโดยเฉพาะกันชนท้ายที่อาจมีบันไดหรือสเต็ปบางส่วนในตัวเพื่อช่วยในการขึ้นลงท้ายกระบะได้สะดวกขึ้น นอกจากนี้ฝากระโปรงหน้าหลังอาจมีเส้นสายที่ปรับให้โค้งมนและลื่นตามหลักอากาศพลศาสตร์มากกว่าเดิม แต่ยังคงความแข็งแรงแบบที่ไฮลักซ์เคยมีอยู่แล้ว เพื่อรองรับการใช้งานหนักและออฟโรดได้ ในส่วนของโครงสร้างตัวรถมีข่าวว่าตัวถังหลักยังคงใช้โครงสร้างเดียวกับไฮลักซ์รุ่นก่อนอยู่บ้างแต่ทางด้านหน้าและหลังมีการปรับแผงกันชน ประตูหน้าเฟอร์นิเจอร์ภายนอกและบางจุดของฝากระโปรงและไฟทั้งหมดเพื่อให้มีบุคลิกใหม่ที่ดูทันสมัยขึ้น แต่ไม่ทิ้งความแข็งแรงแบบรถกระบะ ตัวถังอาจยังคงพื้นฐานแชสซี ชัสซิส แบบ IMV หรือพัฒนาต่อยอดจาก IMV ที่เราใช้ในไฮลักซ์ปัจจุบันเพื่อให้คงสมรรถนะในการบรรทุกและลากจูงไว้ได้ดี เหมาะกับตลาดที่ต้องการรถอเนกประสงค์ ทั้งใช้งานหนักและใช้งานทั่วไป พอเข้าไปด้านในห้องโดยสารแล้วทราโวถูกคาดหวังว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงเยอะครับ วัสดุตกแต่งภายในดูจะพรีเมียมขึ้น มีการใช้วัสดุสัมผัสนุ่มตามจุดที่ต้องสัมผัสบ่อย เช่นที่วางแขนแผงประตูช่องว่างของขอบคอนโซล และวัสดุตกแต่งที่มีสีหรือโทนที่ดูหรูขึ้น เช่นวัสดุเมทัลลิก วัสดุปิดแบบเปียโนแบล็กหรือโครเมียม หรือวัสดุสีดำมันวาวในบางรุ่น นอกจากนี้ยังมีข่าวว่า Hilux Travo จะมีหน้าจอ Infotainment ขนาดใหญ่ ประมาณ 12.3 นิ้วในรุ่นท็อป พร้อมจอมาตรวัดแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ และอาจมี Head Up Display HUD เพื่อแสดงข้อมูลสำคัญเช่นความเร็ว รอบเครื่องการแจ้งเตือนต่างๆ ให้อยู่ในสายตาได้โดยไม่ต้องละสายตาจากถนน ซึ่งช่วยให้การขับขี่สะดวกและปลอดภัยขึ้นมาก ช่องแอร์ดีไซน์ใหม่ช่องวางโทรศัพท์หรือที่เก็บของใหม่ถูกจัดวางให้เข้ากับการใช้งานมากขึ้น เบาะโดยรวมมีแนวโน้มว่าจะมีทั้งแบบผ้าหรือหนังในรุ่นกลางสูง โดยรุ่นท็อปจะมีเบาะปรับไฟฟ้ารวมถึงเบาะคนขับที่อุ่นหรือระบายความร้อนได้ บางข่าวถึงกับบอกว่าจะมีระบบปรับอากาศอัตโนมัติ 2 โซนในรุ่นสูงๆ เพื่อความสะดวกของผู้โดยสารด้านหลังด้วย พวงมาลัยหอลายจุดปรับได้ telescopic บวก tilt เพื่อให้คนขับสามารถหาตำแหน่งที่เหมาะสมได้ ทีนี้มาที่หัวใจเครื่องยนต์สมรรถนะและส่วนขององค์การส่งกำลัง Hilux Travo จะใช้เครื่องยนต์ดีเซลรหัส 1 GDFTV ขนาด 2.8 ลิตรแบบแถวเรียง 4 สูบ 16 วาล์วเทอร์โบชาร์เจอร์พร้อมระบบอัดอากาศและข่าวใหญ่คือมีระบบ Mild Hybrid 48V ซึ่งช่วยเสริมแรงในช่วงออกตัวหรือช่วงที่ต้องการแรงบิดเพิ่มเติม ช่วยให้การตอบสนองดีขึ้นลดการเร่งแซงหนักและช่วยประหยัดเชื้อเพลิงและลดการปล่อยไอเสีย โดยเฉพาะในการขับขี่ในเมืองหรือที่ต้องหยุดแล่นบ่อยๆ รวมถึงลดเสียงสั่นสะเทือนจากเครื่องยนต์ด้วย เครื่องยนต์มีการปรับจูนใหม่กล่องควบคุม ECU ได้รับการอัปเดตให้รองรับมาตรฐานไอเสียที่เข้มงวดขึ้น เช่น EURO 6 มีการปรับอัตราส่วนการอัด Compression Ratio ระบบอากาศและ ID ให้ลดอุณหภูมิ ลดการสูญเสียพลังงานภายในเครื่อง ระบบ Stop Start ถูกติดตั้งในบางรุ่นเพื่อช่วยประหยัดเชื้อเพลิงในช่วงรถติดหรือหยุดนิ่ง มีอินเตอร์คูลเลอร์และเทอร์โบแบบ ball bearing บางข่าวบอกว่าระบบ balance shaft จะช่วยลดแรงสั่นของเครื่องยนต์เพื่อให้เดินเรียบขึ้น ในแง่ตัวเลข สมรรถนะของรุ่นท็อปที่มีข่าวค่อนข้างชัดเจน บอกว่ากำลังสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 224-225 แรงม้า HP ที่รอบประมาณ 3,400 รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุดประมาณ 550 นิวตันเมตรที่ช่วงรอบประมาณ 1,600-2,800 รอบต่อนาที ซึ่งเป็นแรงบิดที่รอบต่ำและกลางที่ดีมาก ทำให้รถตอบสนองรวดเร็วกว่าเดิมออกตัวดีขึ้น โดยเฉพาะเวลาที่บรรทุกหนักหรือขึ้นทางลาดชันครับ ระบบส่งกำลังมีทั้งเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดในรุ่นหลายรุ่น และเกียร์ธรรมดา 6 สปีดในบางรุ่นที่ยังต้องการความเรียบง่าย หรือค่าใช้จ่ายบำรุงรักษาน้อยกว่า บ้างก็มีข่าวว่าอาจจะมีเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดในบางตลาดหรือบางรุ่นท็อปแต่ยังไม่มีการยืนยันแน่นอนสำหรับไทยณขณะนี้เครื่องขับเคลื่อน 4 ล้อ 4WD คาดว่าจะเป็นตัวเลือกในรุ่นสูง ซึ่งเหมาะกับเส้นทางลุยหรือการลากจูง ส่วนรุ่นธรรมดาอาจมีเฉพาะขับเคลื่อน 2 ล้อ 2WD หรืออาจมีตัวเลือกทั้ง 2 แบบให้เลือก มาดูกันที่ความสะดวกเทคโนโลยีและอุปกรณ์ภายในบ้างข่าวจากหลายแหล่งที่เชื่อถือได้ให้รายละเอียดบ้างแล้วว่า Travo จะมี Infotainment ที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ช่อง USB-C หอลายจุดทั้งด้านหน้า และด้านหลังมี Bluetooth ที่รองรับหลายอุปกรณ์กล้องรอบคัน 360 องศา เซ็นเซอร์จอดรถหน้าหลังระบบเสียงคุณภาพสูงขึ้น Base หรือ speaker หลายตัวสำหรับรุ่นสูง ระบบ T-Connect หรือระบบเชื่อมต่อรถยนต์กับโทรศัพท์ แอปพลิเคชันเพื่อดูสถานะต่างๆ ของรถเช่นน้ำมันเชื้อเพลิงระยะทางที่วิ่งได้ใกล้จุดบริการสถานะแบตเตอรี่ Mild Hybrid เป็นต้นอาจมีหน้าจอกลางจอสัมผัสประมาณ 10-12.3 นิ้วขึ้นอยู่กับรุ่นบางแหล่งบอกว่าอาจมีหน้าจอ HUD เพื่อแสดงข้อมูลความเร็ว รอบเครื่องการเตือนต่างๆ บนกระจกหน้า ซึ่งช่วยให้ผู้ขับขี่ไม่ต้องละสายตาจากถนน ช่องแบ่งว่างของอุปกรณ์อำนวยความสะดวกเช่น Wireless Charging Pad ถ้ามีรุ่นท็อปช่องชาร์จ USB-C หอลายจุดเบาะหลังมีแอร์หลังมีที่วางแขนกลางหลังบางรุ่นอาจมีหลังคาซันรูฟแต่นี่เป็นข่าวลือยังไม่ยืนยัน ความปลอดภัยเป็นอีกจุดที่คนให้ความสนใจสูงมากครับ Travo ได้รับการคาดหวังว่าจะมีมาตรฐานความปลอดภัยที่อัปเกรดจากรุ่นก่อน ทั้งโครงสร้างตัวรถที่เสริมความแข็งแรง กันชนหน้าและหลังที่สามารถดูดซับแรงกระแทกได้ดีขึ้น ถุงลมนิรภัยหอลายจุดสำหรับคนขับ ผู้โดยสารหน้าและอาจมีถุงลมด้านข้าง และม่านถุงลมเพื่อปกป้องศีรษะเมื่อเกิดอุบัติเหตุด้านข้าง ระบบเบรก ABS Anti-Lock Braking System EBD Electronic Brake Force Distribution ระบบควบคุมเสถียรภาพ Stability Control ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน Hill Start Assist และระบบช่วยลงทางลาดชัน Downhill Assist น่าจะมีมาให้อย่างแน่นอน และมีข่าวว่าเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ Automatic Emergency Braking หรือระบบช่วยเบรกเมื่อพบการชนด้านหน้า Forward Collision Warning Mitigation และระบบเตือนออกนอกเลน Lane Departure Warning อาจมีในรุ่นสูงหรือเป็นออปชั่นเสริม นอกจากนี้อาจมีระบบกล้องมองรอบคัน 360 องศาคาเมรา เซ็นเซอร์จอดรถทางด้านหน้าและหลัง เพื่อช่วยในพื้นที่จอดรถแคบหรือการถอยหลัง อุปกรณ์เสริมต่างๆ ที่ช่วยลดความเสี่ยงในการใช้งานจริง เรื่องการทรงตัวช่วงล่างโช้คอัพสปริงล้อขนาดล้อมีข่าวว่า Travo จะเน้นให้สมรรถนะการขับขี่ที่ดีขึ้นทั้งทางเรียบและทางลุย ด้านหน้าอาจเป็นแบบ Double Wishbone เพื่อให้ควบคุมได้แม่นยำ และด้านหลังเป็น Rigid AXL บวก Leaf Spring เพื่อความแข็งแรงในการบรรทุกหนัก บางรุ่นที่มีโหมดขับเคลื่อน 4 ล้ออาจมีล็อกเฟืองท้าย หรือระบบต่างๆ ที่ช่วยให้เกาะถนนหรือทางลื่นได้ดีขึ้น ในแง่ความสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงคาดว่าการติดตั้งระบบ Mild Hybrid 48V จะช่วยลดการใช้น้ำมันในสภาวะที่หยุดเดินบ่อยหรือการออกตัว ช่วยให้เครื่องยนต์ไม่ต้องทำงานหนักโดยเฉพาะในช่วงรอบต่ำ นอกจากนี้เครื่องยนต์ที่ได้รับการปรับจูนใหม่เพื่อลดการสูญเสียพลังงานและลดอุณหภูมิเครื่องในจังหวะทำงานหนัก อากาศเข้าออกการระบายความร้อนที่ดีขึ้นอินเตอร์คูลเลอร์ที่มีประสิทธิภาพสูงขึ้น ก็ช่วยให้สมรรถนะคงตัวเมื่อใช้งานหนักไประยะหนึ่ง ไม่ร้อนจัดจนสูญเสียแรงบิดลง มาที่ราคาบ้างครับถึงแม้ว่าโตโยต้ายังไม่ประกาศราคาอย่างเป็นทางการของ Hilux Travo รุ่นในไทยทั้งหมดแต่มีข่าวที่คาดการณ์จาก Auto Direct King และสื่อในไทยว่าราคาจะเริ่มต้นอยู่ในช่วงประมาณ 1 ล้านบาทสำหรับรุ่นเริ่มต้น และรุ่นกลางที่ออปชั่นไม่เต็ม ส่วนรุ่นท็อปที่มีออปชั่นเต็มอาจพุ่งขึ้นไปไกลกว่านั้นขึ้นอยู่กับขนาดล้อขับเคลื่อน 4 ล้อ หรือ 2 ล้อระบบ Mild ไฮบริดหรือไม่มีและอุปกรณ์ช่วยขับขี่และความปลอดภัยที่ใส่มาให้ เช่นกล้องรอบคัน HUD เบาะปรับไฟฟ้า ETC ถ้าเอาออปชั่นเต็มๆเข้าไปอาจแตะทะลุประมาณ 1.4 ถึง 1.5 ล้านบาท หรือมากกว่านั้นไม่นับว่าเป็นรุ่นพิเศษ หรือรุ่นย่อยที่มีอุปกรณ์เสริมเฉพาะ Accessory มากมายนอกจากนี้ยังมีข่าวว่าระดับราคาในรุ่นกลางอาจใกล้เคียงกับ Hilux รุ่นสูงในปัจจุบันเพื่อให้ผู้ใช้ที่อยากได้ออปชั่นดีขึ้นและดีไซน์ใหม่ มีตัวเลือกที่คุ้มค่า ทีนี้เราเปรียบเทียบกับรถกระบะคู่แข่งในตลาดไทยกันบ้างว่า Hilux Travo จะอยู่จุดไหนบ้างเมื่อเทียบกับ Ford Ranger Isuzu D-Max Mitsubishi Triton Nissan Navara และรุ่น Hilux รุ่นเก่าเองครับ เริ่มที่ Ford Ranger Ranger มีจุดแข็งหลายอย่างเช่นรุ่น Raptor ที่มากับสมรรถนะออฟโรดสูงโหมดขับเคลื่อน 4 ล้อที่ปรับแต่งดีระบบช่วงล่างที่ออกแบบมาเพื่อลุยมากขึ้น อุปกรณ์ออฟโรดมากมายแต่ข้อด้อยมักจะอยู่ที่ค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาและการซ่อมนั้นค่อนข้างสูงกว่าโตโยต้าและบางรุ่นอาจมีการบริการหลังการขายที่ไม่ทั่วถึงเท่าโตโยต้าในบางพื้นที่ในเรื่องของภายใน Ranger รุ่นสูงอาจให้ความสะดวกสบายที่ดีและออปชั่นเยอะแต่ Hilux Travo ถ้าใส่ออปชั่นเต็มมาจะมีความได้เปรียบในเรื่องความเชื่อถือได้ของแบรนด์โตโยต้าความทนทาน อะไหล่มีมาก เครือข่ายศูนย์บริการทั่วไทยเยอะ และราคามือสองมักจะคงดี เปรียบกับ Isuzu D-Max D-Max มีชื่อเสียงเรื่องการใช้งานหนักทนทาน ช่วงล่างหลังแบบแข็งแรงบรรทุกหนักได้ดีประหยัดน้ำมันในบางรุ่นที่ใช้เครื่องดีเซล และมีตัวเลือกที่ใช้เทคโนโลยีที่ดี เช่นเทอร์โบ 2 จุด หรือระบบออฟโรดพิเศษ แต่ในด้านเทคโนโลยีภายในหรือออปชั่นฟีเจอร์อำนวยความสะดวก บางครั้งอาจไม่ละเอียดหรือหรูเท่าโตโยต้าในรุ่นราคาเท่ากัน Hilux Travo ถ้าใส่อุปกรณ์ครบจะให้สิ่งเหล่านี้ได้ดีขึ้นโดยเฉพาะภายในวัสดุความสะดวกสบายและการขับขี่ในเมือง กับ Mitsubishi Triton ที่มักจะเน้นตัวเลือกหลากหลายข้อราคาที่หลากหลายรุ่นกลางล่างมีราคาที่เข้าถึงได้ คนที่อยากได้แค่เครื่องแรงทนทานบรรทุกได้ดี Triton เป็นตัวเลือกที่ดีแต่ออปชั่นระดับบนอาจสู้ Travo ได้ไม่เต็มที่เช่นเรื่องระบบช่วยขับขี่ HUD กล้องรอบคัน วัสดุภายในที่พรีเมียมกว่า และนิสสันนาวาร่าที่มีบุคลิกเป็นรถกระบะที่เน้นสมรรถนะบนถนนและความสะดวกสบายสำหรับผู้โดยสารหลังบ้างนาวาร่ามักจะมีช่วงล่างหลังที่นิ่มกว่าในบางรุ่น ความเงียบในการขับขี่และดีไซน์ภายในที่ทันสมัย แต่เรื่องการบรรทุกหนักความทนทานอาจสู้ไฮลักซ์ได้ไม่เท่านอกจากนี้เครือข่ายอะไหล่บริการหลังการขายในบางพื้นที่อาจไม่กระจายเท่าโตโยต้าเมื่อเทียบกับไฮลักซ์รุ่นเก่า Hilux Revo Hilux รุ่น High Luxury High End ณปัจจุบัน Hilux Travo มีจุดได้เปรียบชัดมากในเรื่องดีไซน์ภายนอกใหม่และดูล้ำกว่า รุ่น High Luxury อาจมีออปชั่นหรูและราคาแพงอยู่แล้ว แต่ Travo ถ้าออกมาในรุ่นท็อปคาดว่าจะให้ฟีเจอร์ที่มากกว่า หรือใกล้เคียงอย่างเช่นกล้องรอบคัน Start Stop ระบบ Mild Hybrid HUD เป็นต้น ซึ่งบางออปชั่นเหล่านี้รุ่นเดิมอาจไม่มีหรือมีแต่เป็นออปชั่นเสริม นอกจากนี้แรงบิดในรอบต่ำที่เพิ่มขึ้นช่วยให้รถตอบสนองในชีวิตจริงดีกว่าเวลาบรรทุกหรือขึ้นทางชัน ส่วนคุณภาพวัสดุภายในที่ดูดีขึ้นจะช่วยลดความรู้สึกว่า ขับรถกระบะแล้วเหมือนรถทำงาน ให้รู้สึกว่าเหมือนรถอเนกประสงค์ที่ใช้งานได้ทั้งทำงานและขับขี่ในเมือง สรุปกันครับ ถ้าคุณกำลังมองหารถกระบะที่ให้ได้มากกว่าเดิม Hilux Travo 2026 มีโอกาสสูงที่จะเป็นตัวเลือกที่ much greater ในหลายมิติ ด้านสมรรถนะเครื่องยนต์แรงและแรงบิดดีขึ้น ระบบ Mild Hybrid ช่วยลดการใช้เชื้อเพลิงและลดมลพิษ วัสดุภายในดูพรีเมียมขึ้นความสะดวกภายในและอุปกรณ์เทคโนโลยีเยอะเช่นกล้องรอบคัน HUD ช่องเชื่อมต่อเยอะระบบช่วยขับขี่และความปลอดภัยอัปเกรด ระบบเบรกและการทรงตัวดีขึ้นดีไซน์ภายนอกที่ดุดันทันสมัยโฉบเฉี่ยวและอาจมีตัวเลือกขับเคลื่อน 4 ล้อสำหรับคนที่ต้องใช้งานหนักๆ หรือออฟโรดในขณะที่คงจุดแข็งเรื่องความทนทาน ความน่าเชื่อถือของแบรนด์โตโยต้าและการบริการหลังการขายที่ครบถ้วน แต่ก็ยังมีบางจุดที่ต้องจับตาครับ เช่นถ้าใส่ออปชั่นเยอะราคาก็จะสูงขึ้นมากอาจจะเกินความคาดหวังของคนที่ใช้งานทั่วไป หรือคนที่เน้นงบประมาณจำกัดบางรุ่นอาจมีน้ำหนักรถเพิ่มขึ้นเพราะอุปกรณ์และระบบไฮบริดซึ่งอาจทำให้สิ้นเปลืองเชื้อเพลิงในบางจุดที่ไม่ได้ใช้เต็มสมรรถนะ บางตลาดอาจไม่ได้นำเข้าออปชั่นท็อปทั้งหมด หรืออุปกรณ์เสริมอาจมีราคาสูง ถ้าผมเป็นคุณและถ้าผมกำลังมองหารถใช้งานหลากหลายทั้งในเมืองและใช้งานหนักบ้าง ผมจะรอดูรุ่นกลางสูงของ Hilux Travo ที่มีออปชันที่จำเป็นบวกคุ้มค่า ก่อนเช่นรุ่นที่มี Mild Hybrid เบาะหนังหรือเครื่องหนัง ระบบกล้องรอบคัน HUD ระบบเตือนชน เตือนออกนอกเลนจะลองเทียบราคากับรุ่นท็อปของคู่แข่งดูว่าต้องจ่ายเพิ่มเท่าไหร่ แล้วดูว่า คุ้ม กับฟีเจอร์ที่ได้มาหรือไม่